สวัสดีครับ ผลไม้พอดแคสต์วันนี้ถือว่าเป็นภาคต่อจากพอดแคสต์ที่แล้วแล้วกันนะ จากที่พอดแคสต์ที่แล้วนะครับ เราคุยกันถึงเรื่องของ top หก กล้องดวงในดวงใจตลอดกาลของผมนะครับ ซึ่งก็โอ้แต่ละคนก็มาแชร์กันสนุกสนานเยอะมากเลย ขอบคุณจริงๆ นั่งไล่อ่านสนุกแล้วก็อ่านไปมีความสุขไปนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะ มาแชร์กันหน่อยว่าเลนส์ในดวงใจของแต่ละคนน่ะเอา top three ก็พอนะครับผม ถ้าเกิดบอกเหตุผลได้ด้วยก็จะเยี่ยมมากเลยนะ ว่าเพราะอะไรยังไงแบบไหน คุณถึงให้เลนส์ตัวนี้ มันถึงเป็นเลนส์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคุณนะครับ แต่ละคนไม่ต้องกลัวถูกผิดนะ เพราะว่าของแต่ละชิ้นมันมีเรื่องราวของตัวเองนะ เลนส์บางตัวอาจจะดีกว่า แต่เลนส์ตัวแรกของเราอาจจะไปถ่ายแฟน เป็นความประทับใจที่มันผ่านพ้นไปแล้วแล้วมันไม่มีอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่แปลกถ้าเราจะจัดอันดับนี้เป็นสุดยอดเลนส์ในดวงใจของเราเนาะเพราะฉะนั้นมาแชร์กันสักนิดนึงนะครับ ซึ่งต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าทั้ง top หก ที่ผมจัดมาเนี่ยมันจะหนักไปทาง Canon นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะขอเลือกเฉพาะตัวที่เคยซื้อแบบจ่ายเงินมาเป็นเจ้าของและใช้เองนะครับ เพราะว่าการที่เราได้อยู่กับมันนานๆเนี่ยมันก็จะมีความผูกพัน มีเรื่องราว มีความประทับใจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะฝังในใจเรานะ มันอาจจะไม่ใช่เลนส์ที่ดีที่สุด แต่มันเป็นเลนส์ที่เราประทับใจที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเลนส์ที่หยิบยืมมาทำรีวิวเนี่ยพวกค่ายอื่นพวกโซนี่นิคอนฟูจิอะไรพวกนี้ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับผมจริงๆมีหลายตัวที่อยากยัดจะยัดเข้ามาเช่น ฟูจิ ห้าสิบหกมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้ผมก็ประทับใจมาก นิคอน หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้ผมว่าสุดยอดแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งเลนส์โซนี่หลายๆตัวที่ผมหยิบมาผมว่าแต่ละตัวมันก็ยอดเยี่ยมทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้น list ในวันนี้จะเป็นเฉพาะ เลนส์ที่ผมเคยซื้อมาเป็นเจ้าของแล้วก็ใช้มันในระยะช่วงหนึ่ง อันดับที่หก Canon อี เอฟ หนึ่งร้อยมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด แอล ไอ เอส Macro ตัวนี้เป็นเลนส์ macro ก็จริงนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเลนส์ตัวนี้มันสามารถที่จะถ่ายได้ทุกอย่างครอบจักรวาลเลยนะ ถ่าย portrait ก็สวยไม่ได้มีลักษณะที่เป็นคมขุดเหมือนกับที่ใครหลายคนเข้าใจนะครับ contrast ดีสีหวานอิ่มแน่น ถ่ายได้ทุกอย่างผมเคยแม้กระทั่งเอาไปถ่ายแข่งรถ drift มาแล้วนะครับผมการโฟกัสของมันเนี่ยเหมือนกับเลนส์ทั่วๆไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่าวงรอบของมันนะสามารถที่จะทดเข้ามาใกล้กล้องจนกลายเป็นเลนส์ macro ได้ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นเลนส์ที่อเนกประสงค์มากๆ ตัวมันเองอ่ะก็ทำออกมาได้น้ำหนักเบา และในยุคนั้นเนี่ยระบบกันสั่นของมันถือว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้ใครนะครับ สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ระยะ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนี่กำลังดีอ่ะ สามารถเอาไปถ่ายงานวิธีคุณจะถ่าย candid เจ้าบ่าวเจ้าสาว สวิตช์มาถ่าย close up ใกล้ๆอย่างของชำร่วยหรือแหวนแต่งงานได้อย่างสบาย ถ้าใครตามช่องนี้มาตั้งแต่แรกๆเลยที่ผมผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกช่างภาพ wedding อะไรแบบนี้ผมจะเชียร์เลนส์ตัวนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่คุณสามารถที่จะติดไปและเก็บ B-roll ได้ตั้งแต่ต้นจนจบงานโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์เลยนะครับ candid สลับถ่ายใกล้ close up ถ่ายไกลได้หมด การโฟกัสไว้ใจได้ ความคมนี่อยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็มาพร้อมราคาที่เอื้อมถึงได้นะครับผมทำให้มันเป็นเลนส์ที่ผมตอนที่ถ่าย wedding เนี่ย มีมันในช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นระยะหนึ่งที่นานพอสมควรนะครับผม ถึงวันนี้ก็ยังแนะนำอยู่นะสำหรับคนที่ยังใช้ Canon ดี เอส แอล อาร์ แล้วไม่เคยมองเลนส์ตัวนี้เลยนะครับ อาจจะเห็นแค่ว่า เฮ้ย หนึ่งร้อยมิลลิเมตร เอฟ สองจุดแปด เนี่ย มันจะไปถ่าย portrait อะไรได้มากมาย โอ้โห ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเกินพอมากๆนะครับ ประกอบกับสีสันความคมระยะการทำการทุกอย่าง ระยะโฟกัสที่เรียกว่าไร้จุดอ่อนนะครับ ผมขอยกให้ตัวนี้เป็นเลนส์ในดวงใจอันดับหกของผมนะครับ ด้วยเนื่องที่ว่าโอ้โห มันก็เป็นเลนส์ที่ทำเงินให้เราพอสมควรนะ ถ่ายสินค้าถ่ายอะไรก็จัดมาแล้วทุกอย่าง เอาไปท่องเที่ยวก็เอาเลนส์ตัวนี้ไปนะครับ และในโดยส่วนตัวแล้วนะครับ เลนส์ตัวนี้ถือว่าเป็นเลนส์ macro ที่ดีที่สุด overall ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตที่เคยใช้เลย อันดับที่ห้า Laowa เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เอฟ สอง เลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ mount Micro Four Thirds นะ คุณสามารถใช้ได้กับกล้อง Olympus Panasonic เมื่อคูณทางยาวโฟกัสเทียบกับ Full Frame แล้วมันจะประมาณสัก สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นช่วง Ultra Wide นะครับ เลนส์ตัวนี้ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับ แล้วก็เอาออกไปใช้จริงให้เห็นเลยในทริปมาเก๊าอ่ะ ลองย้อนกลับไปดูได้จะเห็นภาพแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ เลนส์ตัวนี้ผมรู้สึกมัน underdog มาก คนที่ใช้ Micro Four Thirds หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยน่าใช้ด้วยความที่ราคามันอาจจะสูงสักนิดนึง มือหนึ่งหมื่นปลายๆ เมื่อเทียบกับเป็นเลนส์มือหมุนด้วยเนี่ย ก็รู้สึกเอ้ยมันมันน่าจะเป็นเลนส์ tier หลังๆที่เราจะซื้อแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอ่ะที่ใช้ Micro Four Thirds เป็นหลักแล้วก็อาจจะมีอคติกับเลนส์มือหมุนนะครับ อยากจะเริ่มใช้เลนส์มือหมุนสักตัวหนึ่งผมแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าด้วยความที่ระยะชัดลึกมันลึกมากๆสำหรับเลนส์มุมนี้นะครับ คุณสามารถที่จะตั้งสักแถวๆ เอฟ ห้าจุดหก ตั้งระยะโฟกัสล่วงหน้าไว้แถวสักเมตรยี่สิบถึงเมตรครึ่งเนี่ย ในช่วงแสงดีๆเนี่ยคุณกดได้ยาวๆโดยที่ไม่ต้อง refocus เลยเนี่ยนะครับ ระยะชัดของมันจะครอบคลุมตั้งแต่ใกล้ๆเราเลยเนี่ยจนถึง infinity แบบสบายๆเลยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตีบของมันที่วางเส้นดีมาก เพราะว่า barrel distortion ของมันนี่ต่ำสุดๆไปเลยนะครับ ยิ่งถ้าเทียบกับเป็นช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีเลยก็ได้นะ จุดอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆกับเลนส์ตัวนี้คือน้ำหนักที่เล็กและก็เบา นอกจากหน้าตาที่ friendly แล้วเวลาที่เราเอาไปเที่ยวถ่ายทั่วไปเนี่ยโอ้โหไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คนเห็นน่ารักเล็กๆเล็กสุดๆไปเลยนะ และน้ำหนักที่มันเบามากๆเนี่ยมันทำให้การเที่ยวเนี่ยมันสนุกมากๆ มันเป็นเลนส์ที่ผมเอาไปเที่ยวต่างประเทศในหลายๆที่นะครับ แล้วก็ยังประทับใจจนถึงวันนี้เพราะนั้นเนี่ย เลนส์ตัวนี้สำหรับคนที่ใช้ Micro Four Thirds ถ้ามีโอกาสอยากจะให้ลองมาใช้ดูแล้วก็น่าจะประทับใจแบบที่ผมประทับใจนะครับ เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้สำหรับลาวา เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เอฟ สอง ผมยกให้เป็นเลนส์อันดับ ห้า ที่ชอบที่สุดที่เคยใช้มานะครับ อันดับที่สี่ Canon อี เอฟ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด แอล ทู เลนส์ตัวนี้นะครับผม ผมก็ได้ทำรีวิวไว้แล้วเหมือนกันลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็คือรูปตัวตรงกลางที่อยู่ตรง cover หน้าปกนี้เลยนะ มันเป็นหนึ่งในเลนส์ที่ผมก็ทำเงินจากมันได้ พอสมควรระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม ด้วยความที่ตอนนั้นออกมาใครหลายคนก็คาดหวังว่า เฮ้ยตัวเนี้ยน่าจะต้องมีการสั่นละจาก ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ไอตัวทึนถึกเนี่ยออกมาเป็น Mark ทู เนี่ย แต่ปรากฏว่า Canon ก็ไม่ได้มีกันสั่นในเลนส์หลายคนก็ผิดหวังนะครับ แต่พอได้ทดลองใช้เนี่ยพบว่านอกจากน้ำหนักที่เบาขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทำให้การเดินถ่ายเนี่ยสนุกขึ้นเยอะนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ประทับใจมากๆตอนนั้นก็คือเรื่องของสีสันแล้วก็ความคมตลอดช่วงซูมอะ สำหรับเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นเรื่องปกตินะสำหรับเลนส์ mirrorless ในยุคนี้ที่โหเลนส์ออกมา optic เลนส์ซูมตลอดช่วงซูมทำได้ดีมากๆ แต่ในยุคนั้นสำหรับยิ่งเป็นตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ที่ถือว่าทำยากสุดๆนะครับ แล้วเป็นเลนส์ที่ค่ายกล้องทุกค่ายต้องเน้นมากๆ เพราะช่างภาพทุกคนจะต้องมีเลนส์ตัวนี้นะ โอ้โห มันน่าอัศจรรย์มากนะครับ แทบจะไม่มีจุดอ่อนเลยสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ สีสันออกมาก็ถือว่าก้าวกระโดดเลยจากเลนส์ gen เก่าของ Canon มาเป็นยุคใหม่ ทั้ง contrast ที่อิ่มแน่นสีที่ถือว่าสดใสจากเมื่อก่อนมีการพ็อปพอสมควร การทำละลายฉากหลังที่เรียกว่าน้องๆเลนส์ fix เลยก็ว่าได้ ทำให้มันเป็นเลนส์จนถึงวันนี้ช่างภาพที่ยังใช้ ดี เอส แอล อาร์ อยู่เนี่ยยังใช้เลนส์ตัวนี้กันเยอะแยะมากมาย แล้วถ้าเราไปดูตลาดมือสองเลนส์ตัวนี้ยังมีให้เลือกซื้อทุกวันนะครับผม เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้สำหรับในยุคของมันเองอ่ะถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูจริงๆ แม้ว่าอาจจะมีข้อเสียที่ผมพบเจอคือในยุคของมันอ่ะราคาของมันถือว่าไม่ถูก ผมจำได้ว่าตอนที่ผมซื้อมาในยุคนั้นมือหนึ่งเลยนะแต่แถวสัก เจ็ดหมื่น กว่าบาท ซึ่งตอนออกใหม่ๆเลยนะ ซึ่งถือว่าราคาโหดร้ายมากนะสำหรับในยุคนั้น แล้วก็ในเรื่องของความบึกบึนถ้าเทียบกับ Mark วัน ซึ่ง Mark วันเนี่ยโอเคมันอาจจะเปรียบเทียบยากหน่อยเพราะ Mark วันเนี่ย มันเรียกว่าใช้แทนค้อนได้เลย คุณเอาไปตอกสมอบกได้เลยนะ มันแข็งแรงมากๆเลยนะ ถ้าใครเคยใช้น่าจะทราบดีนะครับผม ตัวนี้ มันความบึกบึนอะไรมันสู้ไม่ได้ อ่า มันบอบบาง มันก็เป็นยุคใหม่ๆแล้วล่ะ คือจะเอาไปแบบตกก็พังเหมือนกันนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของยางซูมนะครับ ที่ใช้ใช้ไปทุกคนจะเจอหมดก็คือมันจะบวม อืม ด้วยความที่มันเป็นวงแหวนซูมแบบยาง อ่า มันก็ใช้ใช้ไปจะย้วยมากๆเลย และขนาดมันใหญ่ด้วย พอมันย้วยนี่เห็นชัดเจนมากๆ ก็ถือว่าเป็นปัญหาสองข้อที่ผมพบเจอนะครับ แต่นอกนั้นมันถือว่าเป็นสุดยอดเลนส์ทำงานตัวหนึ่งในชีวิตที่เคยใช้แล้วมันไม่เคยให้ความผิดหวังอะไรกับเราเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้ผมยกให้เป็นอันดับสี่ในดวงใจที่เคยใช้มาครับสำหรับ ef ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ f สองจุดแปด Mark ทู อันดับที่ สาม Panasonic Leica สี่สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร f หนึ่งจุดสอง Panasonic เนี่ยจริงๆเป็นยี่ห้อที่ทำเลนส์ได้ดีมากๆเลยนะครับผมเพียงแต่ใครหลายคนอาจจะรู้สึกเอ้ย Panasonic แต่ผมลองใช้เลนส์ Panasonic หลายๆตัวเนี่ยผมว่าเขาเป็นเป็นยี่ห้อที่ทำเลนส์ได้ยอดเยี่ยมยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับเลนส์ตัวนี้ผมซื้อมาใช้สองครั้ง ครั้งหลังเนี่ยก็คือซื้อมาทำถ่ายเล่นแล้วก็ทำรีวิวที่ผมทำไปแล้วนะลองย้อนกลับไปดูได้แต่ครั้งแรกเลยเนี่ยผมซื้อมาแล้วก็เหมือนกับซื้อมาใช้ทำงานถ่ายงานพิธีถ่ายสินค้าถ่ายแฟชั่นถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายทุกอย่างเลยนะครับแม้ว่ากล้องเราจะเป็นแค่ Micro Four Thirds นะครับแต่ถ้าเราติดเลนส์ดีๆอย่างเลนส์ตัวนี้เข้าไปอ่ะมันยกระดับได้มากๆเลยนะครับสามารถไปชนกล้องระดับ เอ พี เอส ซี ได้อย่างสบายมากๆแม้ เอฟ หนึ่งจุดสอง บน Micro Four Thirds เนี่ยคูณเมื่อเทียบกับ Full Frame แล้วมันจะประมาณสัก เอฟ สองจุดสี่ อาจจะดูไม่เยอะนะแต่วิธีการทำละลายฉากหลังของมันเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาละลายนุ่มละมุนมากๆสีสันก็ออกมาหวานเรียกว่าจบหลังกล้องเนี่ยให้ใครดูเนี่ยก็ happy กันทุกคนนะครับประกอบกับความคมของมันที่คมกำลังดีไม่ได้คมซัดโหดจนเกินไปถ่ายคนออกมานุ่มละมุนให้ความคมชัดสวยงามผมอัด พรีเวดถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วก็อัดถ่ายออกมาใหญ่แถวๆสามสิบคูณสี่สิบเนี่ยสบายมากใช้งานติดหน้างานเนี่ย happy ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถือว่าถ้าเกิดใครอ่ะใช้ Micro Four Thirds อยู่นะและยังจะอยู่ไปยาวๆนะครับแล้วพอมีงบประมาณนึงอยากให้ลองหาเลนส์ตัวนี้มาใช้เพราะว่าตอนนี้ราคามันลงมาเยอะมากๆจากครั้งแรกที่ผมเคยซื้อตอนนั้นเนี่ยโอ้แถวๆสัก หกหมื่น กว่าบาทเลยนะถือว่าโหดมากๆเลยนะครับตอนนี้คุณหาซื้อประกันอาจจะต้องเป็นประกันร้านนะนะซื้อได้สองปลายมีหลุดมาเออบางทีก็ราคาแถวๆเนี้ย สามหมื่น อะไรเงี้ยซื้อได้แล้วก็คุ้มค่าเกินราคานะครับเพียงแต่ว่าหลายคนก็อาจจะลังเลกับตัว Olympus สี่สิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบคู่นี้มันต้องรีวิวต่างประเทศละรีวิวไทยมันไม่มีคือตัว Olympus เท่าที่ผมดูรีวิวต่างประเทศเนี่ยมันมีความคมกว่าแต่โทนสีมันคนละแบบแล้วแต่ชอบเลยนะไอตัว Panasonic Leica มันก็จะเป็นแนวนุ่มๆหวานๆถ่ายคนออกมาสีผิวสวยๆแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่เอาเป็นว่าอันดับสามเนี่ยผมยกให้เป็นตัวนี้เพราะว่ามันเป็นความประทับใจที่ว่าเอ้ยมันทำให้ System Micro Four Thirds ของเราอะดูเชิดหน้าชูตาแล้วก็ใช้สนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้ผมยกให้เป็นอันดับสามในดวงใจเลยครับอันดับที่สอง Canon rf เจ็ดสิบ สองร้อย f สองจุดแปด L ไอ เอส นะครับอันนี้เป็นเลนส์ใหม่สักนิดหนึ่งและช่วงหลังก็จะเห็นว่าหลายๆคลิปผมก็ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับล่าสุดเลยก็ที่ถ่ายพรีเวดดิ้งที่เขาใหญ่นะครับโอ้ไปดูรูปจากเลนส์ตัวนี้ได้เลยจุใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วผมไปเที่ยวอีกหลายทริปที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับด้วยเลนส์ตัวนี้ ผมประทับใจมันมาก แม้ว่าจะมีเนี่ยได้อยู่กับมันยังไม่ได้ถึงปีอะไรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมรักเลนส์ตัวนี้มากๆ แล้วก็ไม่รู้สึกคิดผิดเลย แม้ว่าเงินที่จ่ายไปก็ถือว่าหนักหนาพอสมควรนะ ต้องพูดกันตรงๆ เพราะว่ามันเป็น system ใหม่ขึ้น era ใหม่ของ Canon เนี่ย เลนส์หลายๆตัวก็ยังราคารุนแรงอยู่นะครับผม แต่ว่าที่ประทับใจเลนส์ตัวนี้แหละ และต้องยอมให้มันอยู่ถึงอันดับสองของเลนส์ที่เคยใช้มาตลอด ยี่สิบ ปีเลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดมิติของการใช้เลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด บนกล้อง Full Frame ของผมนะครับ ผมไม่เคยได้รับประสบการณ์นี้มาเลยในชีวิต คือการที่เราสามารถที่จะพกพาเลนส์ช่วงนี้ทั้งไปเที่ยวทั้งไปทำงาน โดยที่เราไม่รู้สึกตะกิดตะขวงใจว่าโหแม่งโคตรหนัก มันจะไม่เหมือนตัวตอนใช้ อี เอฟ อ่ะ อ่ะ เนี่ยตัวใน cover นี่แหละ ตัวขวาสุดเนี่ย ถ้าใครหลายคนเคยใช้จะรู้ว่าแน่นอนมันเป็นเลนส์ที่ดียอดเยี่ยม ความแข็งแรงของมันนี่โอ้โห บึกบึนมากนะครับ เพียงแต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ย การจะหยิบมันไปใช้แต่ละครั้งเนี่ย ต้องถอนหายใจสักเฮือกหนึ่งก่อนนะว่า อ่า รวบรวมพลัง โอเค ลุย <laughs> อารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ อาร์ เอฟ ตัวเนี้ย การที่ Canon น่ะ แม้ว่าจะต้องแลกกับการออกแบบที่เป็นซูมยื่น แต่น้ำหนักที่มันออกมาแต่แถวโลเดียวอะโลนิดๆเองนะครับผม เพราะว่าเวลาใช้ผมไม่ใส่ collar ไม่ใส่ hood อะไรนะครับ ตัวเดียวเปลือยๆติดกล้อง อี โอ เอส อาร์ พี ไปเนี่ย happy มากๆ happy สุดๆ แล้วรูปที่ได้ออกมาเนี่ย โอ้โห bokeh ของมันเนี่ย นี่มันเลนส์ fix ชัดๆนะครับผม คลิปเนี่ยล่าสุดเนี่ย เอาให้เห็นชัดๆเลยว่าที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งเขาใหญ่ว่า bokeh ของมันเนี่ย มันไม่ใช่เลนส์ซูมแล้วนะ มันอีกระดับหนึ่งโทนสีออกมาก็แบบ ผมแทบจะว่าจบหลังกล้องเลยอะ่ะ คนถูกถ่ายก็ happy มากๆ การโฟกัสของมันก็รวดเร็วเงียบ ถ่ายวิดีโอไม่รู้จะชมยังไงอะ่ะ ชมได้เป็นวันๆนั่นน่ะ ข้อเสียของมันก็คือแน่นอนซูมยื่น ซูมยื่น ถ้าใครรับตรงนี้ไม่ได้ก็จะรู้สึกอาจจะไม่ happy กับเลนส์ตัวนี้ แต่เวลาที่พกไปอ่ะมันเล็กจริงๆนะ ผมใส่กระเป๋าเล็กๆก็ได้นะครับ กับอีกข้อหนึ่งก็คือราคาของมันต้องบอกว่าตอนนี้ใครจะซื้อจิบจับเป็นเจ้าของเนี่ย ต้องทำใจมากๆเลยนะครับ แต่มันรอได้ มันก็จะมีช่วง flash sale อาจจะได้แถวๆเจ็ด เจ็ดกลางๆ อ่า ถ้าโชคดีสุดๆเลย มีคอย มีอะไรเงี้ย ก็ได้เจ็ดต้นๆนะ จริงๆผมพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ใช้กล้อง Canon วันนี้นะครับ แล้วมีงบประมาณประมาณนึง อ่ะ ต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ ต้องมีงบละ เลนส์ตัวนี้มันจะเปิดมิติการท่องเที่ยวของคุณไปอีก ทั้งการทำงานนะ ไปอีกโลกหนึ่งที่คุณจะไม่รู้จักเลยนะครับสำหรับ เลนส์ตัวนี้นะครับผม เพราะนั้นเลนส์ตัวนี้มันอวยมากๆ เดี๋ยวมันจะดูโอเวอร์ไป แต่เอาว่าจากใจเลยผมให้เลนส์ตัวนี้เป็นอันดับสองครับผม อันดับหนึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ย ถ้าผมจัด list โดยการที่เอาเลนส์ทั้งหมด รวมที่หยิบยืม ยืมเพื่อนมาถ่ายเล่นอะไรเนี่ย อันดับหนึ่งวันนี้ผมจะยกให้นิคอน หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ที่เคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ มันเป็นเลนส์ที่ perfect มากๆ ให้ skin tone ที่สุดโหด bokeh ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม แต่พอ list วันนี้ผมตั้งใจที่จะเลือกเฉพาะเลนส์ที่เคยหยิบจับซื้อมาใช้นะครับ อันดับหนึ่งวันนี้ผมก็จะต้องยกให้กับ Canon อี เอฟ แปดสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง แอล ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ เลนส์ตัวนี้ผมเคยซื้อเป็นเจ้าของหลายครั้งมากๆ ตั้งแต่ตอนทำงาน เลิกทำงานก็ซื้อมาถ่ายเล่นเอง รวมถึงทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับผม มันเป็นเลนส์ที่มีจุดอ่อนเยอะมากๆเลยนะครับ น้ำหนักที่โคตรหนักเลยนะ เป็นครกใหญ่ จะเรียกว่าส้มโอก็ได้ จับก็ยาก ไอ้วัสดุการผลิตข้างนอกที่เป็นเหมือนยางมะตอยอ่ะ ใช้ไปนานๆมันก็จะเหนียวติดมือ ใครใช้นานๆจะรู้ไอ้ตัวนี้เจอเหงื่อมากๆไม่ได้นะ ต้องพันรักษาไว้ให้ดี หน้าเลนส์ของมันน่ะ ถ้าปิดโดยที่ไม่โฟกัสที่ Infinity ก่อน มันก็จะยื่นอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วเวลาไปกระแทกอ่ะ มันก็จะทำให้ชุดมอเตอร์พังได้ hood ที่ห่วยแตกนะครับผม หลุดง่ายมากๆ เรียกว่าหาข้อดีแทบไม่ได้นะครับผม ในเรื่องของวัสดุภายนอกอ่ะ แต่ประสบการณ์ในการใช้งานของมันเนี่ย ต้องบอกว่าสุดโหดจริงๆนะครับผม ภาพที่ได้ออกมามันเหมือนกับเป็นการที่เราระบายสีน้ำลงไปเลยนะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ชัดนะ มันคมมากนะ ตั้งแต่ เอฟ หนึ่งจุดสอง เลยนะครับ แต่สีสันของมันน่ะ จะออกมาละมุนหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ออกเหมือนสีพาสเทล ออกแบบโอ้โห และ skin tone ของมันเนี่ย มันคือ มันคือหนึ่งในเลนส์ portrait ที่ดีที่สุดในโลกนี้เลยก็ว่าได้ เอาผมอาจจะพูดอย่างเงี้ยใน ในประสบการณ์ที่เราเคยใช้แค่นี้นะ ผมอาจจะไม่เคยใช้โคตรเลนส์ไลกาหรืออะไรเงี้ย แต่เอาเฉพาะเลนส์ญี่ปุ่นที่เคยใช้มาเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยกับตัวนิคอน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เอ็ม สี่สอง ตัวเนี้ย ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในดวงใจของผมแล้วกัน อ่ะ พูดอย่างนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่เคยใช้น่าจะทราบดีว่าเลนส์ตัวนี้มันสุดยอดแค่ไหนนะครับ ผมใช้กับการทำงานอ่ะ ต้องบอกว่ามันไม่ผิดหวังเลย คุณจะเอาตัวแบบไปวางข้างหลังเป็นรกแค่ไหนจะเป็นป่ารกชัด จะเป็นถังขยะก็ได้ อะไรไงก็ได้ ถ่ายยังไงแม่งก็สวยนะ ถ่ายยังไงมึงออกมาสวยแน่นอนอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ่ายให้ไม่สวยยากกว่า จุดที่เป็น จุดสลบของมันก็คือว่าด้วยความที่ เอฟ หนึ่งจุดสอง บน ดี เอส แอล อาร์ เนี่ย คุณจะต้องได้ body ที่รู้ใจกันนะ มันไม่ใช่ว่าเข้ากับ body ตัวนึงแล้วมันไปอีก body ตัวนึงมันจะเข้าเนี่ย มันจะไม่อย่างนั้น สำหรับผมเนี่ยที่เคยใช้มานะ และจับคู่ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดอะกับ หก ดี Mark วัน อ่า เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าตัวเนี้ยกับ หก ดี Mark วัน ผมซื้อเลนส์ตัวนี้มาสองครั้ง หก ดี Mark วันก็สองครั้ง โอ้ เป๊ะ ไม่มีปัญหาเลย ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จุดกลางนะ <laughs> จุดกลางจุดเดียวแล้ว recompose นะ จุดข้างนะไม่ต้องคุยกัน หลุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะจูนไงก็หลุด เพราะนั้นเลนส์ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า โหใช้มาแล้ววันนี้ก็ยังอยากได้กลับมานะ เพียงแต่มันก็ตังหิดตังเหงียดลึกๆว่า แม่ถ้าเกิดเราต้องซื้อเลนส์สักตัวหนึ่งที่แบบแพงๆระดับหลายๆหมื่นวันนี้เราก็อยากให้มันอยู่ได้ระดับ ยี่สิบ ปีอะ ไอตัว อาร์ เอฟ แปดสิบห้า ที่เคยทำรีวิวไว้อะ ไอ้มันก็สุดยอดจริงๆนะ ต้องบอกว่า optic มันก็เหนือกว่าด้วยซ้ำแม้ว่าเราจะไม่คุ้นกับสีสันมันอะเออแต่มันก็เป็นความลังเลก็เลยทำให้วันนี้ยังไม่ขยับ แต่ถ้าเกิดต้องให้ยกเลนส์ portrait ที่เคยใช้สุดยอดตลอดกาลอะมันตัวนี้แน่นอนสำหรับผมคือ อี เอฟ แปดสิบห้า มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้ก็คือเป็น หก อันดับเลนส์สุดยอดที่ผมเคยใช้มานะครับ อย่าลืมมาแชร์กันหน่อยว่าเอาสัก top three ก็ได้ของแต่ละคนนะชอบอะไรเลนส์ตัวไหนผมอยากจะกลับไปอ่านนะ เพราะมันมีความสุขจริงๆที่ได้อ่านเรื่องราวของเนี่ยอย่างคลิปที่แล้วที่ top หก ของกล้องที่ดีสุดน่ะโอ้มีความสุขมากๆนะผมอ่านผมได้รู้เรื่องราวของการเล่นกล้องแต่ละคนร้อยคนเนี่ยมันก็หลากหลายร้อยรูปแบบนะครับผมมันเป็นความประทับใจที่ผมอยากให้ทุกคนมาแชร์กันจริงๆ เอาละวันนี้ไปแค่นี้เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้า วันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้จัดทำชุด Preset Lightroom คุณภาพสูงนะครับผมคุณสามารถเอาไปใช้งานระดับมืออาชีพได้เลย สามารถแก้ต่อได้ง่ายเพราะมันไม่ยุ่งกับค่า white balance ใดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆนะ และใครที่ใช้กล้อง Canon นะครับ ผมได้จัดทำ Canon Picture Style แบบ film look นะครับผม คุณสามารถนำมาไปยัดใส่กล้อง Canon ของคุณผ่าน อี โอ เอส Utility นะครับทำให้คุณถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอออกมาเป็นโทนฟิล์มสวยๆ แบบจบหลังกล้องได้เลยนะ ในชุดจะมี film look ทั้งหมด แปด ตัวรวมถึง Classic Chrome ที่เป็นไฮไลท์ถ่าย portrait ได้สวยงามละมุนแบบจบหลังกล้องเลยนะครับ ผมแก้แล้วแก้อีก test ในทุกหลายสภาพแสงเพื่อให้มั่นใจได้ว่า skin tone อะไรต่างๆ ยังดูดีอยู่ รายละเอียดต่างๆ อยู่ตรง description ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะ ซึ่งผมไม่ตั้งราคาขายอะไรแบบนี้ละกัน เอาเป็นระบบ donation ง่ายดีนะครับ ใครหยิบไปใช้แล้วรู้สึกมีประโยชน์กับคุณและชอบถูกใจนะครับ ค่อยให้ก็ได้นะครับ ตามกำลังศรัทธาเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่จะเข้ามาอุดหนุน แล้วก็ช่วยให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ไปได้อย่างมั่นคงนะครับ ขอบพระคุณมากครับ